สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะ เตรียมจัดงานมหกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษาระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ค่ะ ดร.อกนิษฐ์ คลังแสง รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวว่า การจัดงานมหกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษา เฉลิมพระเกียรติระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ศูนย์การค้าเซียร์รังสิต จังหวัดปทุมธานี ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ จัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงมีพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา และส่งเสริมให้เยาวชนของชาติ คิดเป็น ทำเป็น พร้อมทั้งสร้างความรู้ด้วยตนเอง จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ขณะเดียวกันยังเน้นการคิดอย่างเป็นระบบและปฏิบัติจริง อันเป็นรากฐานของการวิจัย เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์ของประเทศ สำหรับการแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษา ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในครั้งนี้ มีทั้งหมด สี่ ประเภทได้แก่ หนึ่ง การแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษา เอ บี ยู Robot จำนวน สี่สิบ ทีม เพื่อคัดเลือกทีมตัวแทน สิบหก ทีม เข้าร่วมแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และระดับนานาชาติ ที่สาธารณรัฐอินโดนีเซีย สอง การแข่งขันหุ่นยนต์กู้ภัย โดยมีทีมเข้าร่วมแข่งขัน สี่สิบ ทีม สาม การประกวดและแข่งขันหุ่นยนต์แขนกล อุตสาหกรรม ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ในงานอุตสาหกรรม ซึ่งสามารถทำงานได้จริงตามโจทย์ที่กำหนด โดยในปีนี้นะคะ สถานศึกษาส่งหุ่นยนต์เข้าประกวด สี่สิบ ผลงาน และการแข่งขันประเภทที่ สี่ คือ การแข่งขันหุ่นยนต์มือกลแขนกลเพื่อคนพิการ โดยมีทีมเข้าร่วมแข่งขัน ยี่สิบ ทีมค่ะ
กระทรวงอุตสาหกรรมร่วมกับภาคเอกชนลงนามความร่วมมือในการจัดตั้งโรงงานผลิตพลังงานไฟฟ้าและไอน้ำแรงดันสูงและลงนามข้อตกลงด้านการบริหารจัดการระบบน้ำในนิคมอุตสาหกรรมหลักชัยเมืองยางจังหวัดระยองครับ นายปราโมทวิทยาสุขผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานในพิธีลงนามสัญญาการลงทุนจัดตั้งโรงงานผลิตพลังงานไฟฟ้าและไอน้ำแรงดันสูงและพิธีลงนามข้อตกลงระหว่างบริษัทจัดการพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชนหรือ East Water กับบริษัทไซเบก้าเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดด้านการบริหารจัดการระบบน้ำดิบระบบประปาระบบน้ำเสียและการนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ซึ่งเป็นการบริหารจัดการแบบครบวงจรเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการใช้น้ำในนิคมอุตสาหกรรมหลักชัยเมืองยางจังหวัดระยองที่มีพื้นที่กว่า สองพัน ไร่สามารถรองรับความต้องการใช้น้ำกว่า สองหมื่นสี่พัน ลูกบาศก์เมตรต่อวันภายในเวลา ห้า ปี ด้านนายวันชัยหล่อวัฒนาตระกูล กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทมหาชนจำกัด East Water กล่าวถึงขั้นตอนการดำเนินการว่าสำหรับการดำเนินการจะแบ่งเป็นสองช่วงคือ ในช่วงแรกจะดำเนินการวางท่อน้ำดิบ โดยจะวางท่อเชื่อมเข้ากับโครงข่ายหลักของบริษัท ระยะทางกว่า สามสิบ กิโลเมตร และการให้บริการน้ำประปาในนิคมอุตสาหกรรม จะดำเนินการวางท่อระบบแบบครบวงจรให้เสร็จสิ้นภายใน หนึ่ง ปี และช่วงที่สองจะดำเนินการวางระบบน้ำเสีย และการนำน้ำกลับมาใช้ใหม่